2 จังหวะแฮนด์บอลลีด 4นะครับ เตรียมรถนะครับ และเดี๋ยวเหลือคันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเบอร์ 9เบอร์ 9เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ เบอร์ 9เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาเลยนะ พร้อม 6.057 ครับ 6.057
ไปแล้วว่าอยู่นี่ ถ้ากูเล่นเดี๋ยวบาปลา
จากทีมช่างบินหาดใหญ่นะครับ บายโถสามชัยจัดให้โรงเรียนสักคอหง และเดี๋ยวต่อด้วยเบอร์ 9เลยครับ ต่อด้วยเบอร์ 9 track B เลยนะครับ คันสุดท้าย